วิชารู้สันดานคน EP 16 คำสะกดใจ 4 คำที่ทำให้คนยอมทำตามโดยไม่รู้ตัว วันนี้เบบี้จะมาเปิดเผยคำสะกดใจ ที่แม้แต่คนฉลาดยังถูกหลอกได้ครับคำที่ 1 เพราะลองสังเกตตัวเองนะครับ เวลามีคนมาบอกว่าขอแซงคิวหน่อยนะ เราอาจจะลังเล แต่ถ้าเขาพูดว่าขอแซงคิวหน่อยนะ เพราะผมรีบ เราจะยอมทันทีเลย แม้จะเป็นเหตุผลง่ายๆ สมองเราก็ยอมรับแล้วครับ เพราะสมองของคนเราถูกตั้งโปรแกรมให้ต้องการเหตุผล แม้จะเป็นเหตุผลง่ายๆก็ตามคำที่ 2จำกัด เคยสังเกตไหมครับทำไมคนเรารีบซื้อของเมื่อเห็นป้าย มีจำกัด เหลือชิ้นสุดท้าย หรือโปรโมชั่นวันนี้วันสุดท้าย เพราะคำว่าจำกัดมันทำให้สมองของเรารู้สึกกลัวพลาดโอกาสครับ เลยทำให้ตัดสินใจได้ไวขึ้น เทคนิคนี้ทำงานได้แม้กับคนฉลาด เพราะมันเป็นการกระตุ้นสัญชาตญาณเอาตัวรอดของมนุษย์ ที่กลัวการขาดแคลนคำที่ 3 ลองดู ลองเปรียบเทียบความรู้สึกดูนะครับ ระหว่างคุณจะซื้อหรือไม่กับคุณอยากลองดูไหม รู้สึกต่างกันชัดเจนเลยใช่ไหมครับ เพราะคำว่าลองดูมันทำให้สมองเรารู้สึกปลอดภัย ไม่มีความเสี่ยง ไม่ต้องผูกมัด แต่ความจริงคือ คนที่ตัดสินใจลองดู มักจะทำต่อเนื่องจนจบครับ นี่คือเหตุผลที่แอปต่างๆ เสนอทดลองใช้ฟรี หรือแม่ค้าที่ตลาดให้ลองชิมอาหารฟรีคำที่ 4 ที่ทรงพลังที่สุดคือชื่อของเขาครับ ลองสังเกตความรู้สึกตัวเอง เวลาได้ยินคนเรียกชื่อเรา รู้สึกดีใช่ไหมครับ มันเป็นเพราะว่าเมื่อเราได้ยินชื่อตัวเอง สมองเราจะตื่นตัวทันทีทำให้สนใจคนคนนั้นมากขึ้นครับ เคล็ดลับก็คือให้เรียกชื่อเขาตอนขอให้เขาทำอะไร ไม่ใช่แค่ตอนทักทายนะครับ เช่น พลอยช่วยส่งเอกสารนี้ให้หน่อยได้ไหม และนี่คือเหตุผลที่เซลล์เก่งๆจำชื่อลูกค้าได้หมดครับ แล้วเพื่อนๆเคยใช้หรือเคยโดนคำพวกนี้บ้างไหมครับ มาแชร์กันหน่อย เจอกันต่อ EP หน้า ติดตามเบบี้ไว้เลย